เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะมา random ไพ่ให้กับทุกคนได้ดูกันเนาะว่า ตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณกำลังคบกำลังคุย กันอยู่ เขารู้สึก หรือเขาคิดอะไรกับคุณกันแน่ มาดูกันเลยค่ะ เขาคิดอะไรกับคุณกันแน่ โอ้โห ไพ่หวานมาก ไพ่น่ารักมาก อยากเดินทางมาหา นะคะ เขาคนนี้เขาอยากเดินทางมาหานะ เป็นความสัมพันธ์ long distance relationship นะคะ มีเรื่องของระยะทาง มีเรื่องของ เวลานะคะ ที่อยู่ห่างไกลกัน เวลาไม่ตรงกัน เขาคนนั้นอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ แต่ในความแตกต่างระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็ มันมีมุมอะไรที่น่ารัก คิคุอโนเนะอยู่นะ ดู energy สิ มีความแตกต่างในเรื่องของอายุด้วยนะ เรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต แล้วบอกเลยนะคะ เห็นไพ่ใบนี้แล้วแบบ <laughs> เขาคนนี้เป็นคนที่ชอบขี้เตะ วางฟอร์ม มีมาด มีอีโก้นะคะ แต่ในใจเนี่ยรักคุณแบบ ดูซิรักคุณจะเป็นจะตายแล้ว แต่ไม่ค่อยแสดงออก นะคะ ไม่ค่อยบอกให้รู้ว่ารัก ว่าชอบ ว่าคิดถึง ในใจเนี่ยลุกลี้ลุกลนดูสิไพ่ใบแรกขึ้นมาเลย คือแบบอยากจะเดินทางมาหาหรือแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันถึงขั้นนั้นเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขามองว่าคุณน่ารักอะ่ะ เขามองว่าคุณกับเขาอะมันเข้ากันได้ มันคลิกกัน มันตรงไทกัน มันอยู่ด้วยกันแล้วมันอบอุ่นมันมีความสุข นี่คือสิ่งที่เขาคิด นะคะ ใครที่ตอนนี้ไม่มั่นใจลังเลถึงความรู้สึกของแฟนหรือว่าคนคุยว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่บอกเลยนะคะ ความคิดของเขากับการกระทำมันสวนทางกันนะ การกระทำของเขาอาจจะดูเพิกเฉย อาจจะดูนิ่งๆ ดูมีมาด ดูมีฟอร์ม ดูไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยโรแมนติก แต่ในใจเนี่ย โอ้โห คลั่งรักคุณจะเป็นจะตาย ขอขยายไพ่ต่อนะคะ แล้วยังไงต่อ เขาคิดกับคุณยังไงกันแน่ โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตานะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบสวยหล่อแซ่บ มีออร่าอัธยาศัยดี คุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นที่หมายปองของใครๆหลายคน เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อ่ะ ตายแล้วเขาคิดดีกับคุณมากๆเลยนะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ มีความกระตือรือร้นนะคะ คือเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง เป็นพวกแบบ hyper อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพวกที่แบบ ชอบ ใช้ชีวิตโลดโผนสันโดษท้าทาย นะคะชอบเที่ยวอะไรเงี้ยชอบดูหนังชอบ ฟังเพลงหรือเป็นอะไรที่แบบชอบหากิจกรรมอะไร ใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ไม่นิ่งอ่ะ เป็นคน alert อะไรประมาณนี้ฉลาดเก่งสวยหล่อดูดีคือครบเครื่องครบรสเลยอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ แถมเขาแบบ มีนิสัยคล้ายๆคุณด้วยก็คือแบบ ชอบช่วยเหลือคนอื่นคนที่ด้อยกว่าหรือคนที่แบบทุกข์ยากยากไร้ชอบช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยหรือคน นะคะชอบทำบุญสุนทานชอบไปวัดไปวาคือมีอุปนิสัยคล้ายคุณคือเขามองว่าคุณนี่แบบโอ้โหมันที่สุดแล้วมันใช่ที่สุดแล้ว ครบเครื่อง สวยหล่อเท่มีเสน่ห์มีออร่าอัธยาศัยดี นะคะเป็นที่หมายปองต่อใครๆหลายๆคนอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะทำงานในตำแหน่งที่ สูงหรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัว หรืออาจจะเป็น คนในแวดวงสังคมที่แบบ ค่อนข้างมีคนนับหน้าถือตานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณบอกเลยนะคนคนนี้ตีตาจองคุณไว้แล้วนะคะ การกระทำของเขาอาจจะดูนิ่งๆดูไม่ค่อยพูดหรอกไม่ค่อยโรแมนติกนะคะแต่ในใจเนี่ย บอกตรงนะคลุ้มคลั่ง <laughs> คลั่งรักคุณหนักมากแล้วมองคุณเห็นเป็นแบบเป็นเทพเป็นนางฟ้ากันเลยทีเดียว นะคะน้อมรับคำทำนายดีๆกันไปเลยนะคะใครสนใจไพ่ก็สอบถามจิ้งดิ้งได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะก็ ไพ่อาจารย์แม่ก็มีขาย3สำรับนะคะ Oracle Love East ชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ไพ่ป๊อกจิตสื่อสัมผัสนะคะ ก็ช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะก็แอดบ้านเขียวอาจารย์แม่มาเนาะ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ เช่นกันแอดบ้านเขียวมานะคะ Line Official เนาะ <laughs> ใครอยากเรียนไพ่ก็เรียนได้นะ เรียนออนไลน์นะแต่ต้องแบบ หรือมาเรียนส่วนตัวก็ได้ที่บ้านอาจารย์แม่นะคะ แต่ต้องขอคนที่แบบตั้งใจอยากเรียนจริงๆนะคะ อยากเรียนจริงๆ ก็ค่อยมาคุยกันนะคะทุกคนเอาละแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ